ปลีนั้นมีประโยชน์มากมาย และหนึ่งในนั้นยังมีสรรพคุณช่วยยับยั้งและขัดขวางไม่ให้น้ำตาลและแป้งกลายเป็นไขมันจึงมีส่วนช่วยในการลดน้ำหนักและคอเลสเตอรอลนะคะ วันนี้เราจะมาทำพิซซ่ากะหล่ำปลีค่ะ เริ่มจากซอยกะหล่ำปลีนะคะ เป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วเราก็สับนะเพื่อให้ละเอียดเพิ่มมากขึ้น จากนั้นเราก็เอาไปแช่ในเบกกิ้งโซดาก่อนนะคะ สิบห้า นาทีเติมน้ำลงไปค่ะ ระหว่างนั้นเราจะมาทำการหมักเนื้อสัตว์ก่อนนะคะ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเนื้อหมูนะคะ เราใส่เกลือแล้วก็พริกไทยดำนะคะ ขยำขยำ ระหว่างรอที่เราแช่กะหล่ำปลีในน้ำนะคะ ที่ใส่เบกกิ้งโซดา เพราะว่าจะช่วยลดสารตกค้างพวกสารเคมีอย่างเงี้ยค่ะได้มากขึ้น หลังจาก สิบห้า นาทีเสร็จแล้วเราก็จะล้างกะหล่ำปลีที่แช่เบกกิ้งโซดาออกนะคะ หนึ่งถึงสอง น้ำล้างให้สะอาดค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้ เราจะมาทำการ อ่า ย่างเนื้อละกันเนาะ ก็คือเอาไปนาบในกระทะเทฟลอนนะคะ เราจะทาเนยก่อนเลย แล้วก็ย่างให้สุกนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำพิซซ่ากะหล่ำปีกันค่ะ เริ่มจากตอกไข่ไก่สองฟองเข้าไป เราใส่เกลือนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสนิดหน่อยค่ะ แค่นี้เอง แล้วจากนั้นตีไข่ให้เข้ากันค่ะ ตีไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เอากะหล่ำปีนะคะ มาผสมมาคลุกกับไข่ค่ะ คลุกๆให้เข้ากันพอเริ่มเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะเอาแป้งสาลีนะคะ แป้งสาลีอันหนึ่งผสมใส่ลงไป ช้อนหนึ่งค่ะพอ เพื่อเวลาเราเอาไปทอดในกระทะนะคะ จะได้ติดกันเป็นแผ่นเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทาเนยนะคะ อันนี้เป็นกระทะที่เราใช้ย่างเนื้อเมื่อกี้ เราก็ทาเนยลงไปนิดหน่อยเพื่อให้มีน้ำมันเคลือบกระทะไว้ จากนั้นเราก็เอากะหล่ำปีที่เราผสมกับไข่ไก่แล้วก็แป้งสาลีนะคะ ลงไปทอดค่ะ ปิดฝาหม้อค่ะ เพื่อให้กะหล่ำปีเราสุกนะคะ จากนั้นก็กลับอีกด้านนึงค่ะกะว่ากะหล่ำปีของเราสุกแล้ว เราก็จะใส่ซอสลงไปแต่งหน้านะคะ ทำเป็นพิซซ่า ซอสที่เราใส่ลงไปนี้ก็คือเราผสมกันไว้แล้วระหว่างซอสมะเขือเทศกับซอสพริกนะคะ ทาให้เข้ากัน ซอสนี่ใส่เยอะมากตามใจชอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาเนื้อนะคะที่เราทอดไว้ย่างไว้นะคะ มาโปะข้างหน้า เนื้อนี่ที่เราทอดก่อนเพราะว่าเรากลัวไม่สุกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะโรยด้วยชีสค่ะ ชีสนี่ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ หลังจากนั้นปุ๊บเราก็ปิดฝาหม้อค่ะ ให้ชีสละลายเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ กะหล่ำปีเราไม่ใส่น้ำตาลเพราะว่าเวลากะหล่ำปีสุกนะคะ จะมีรสชาติหวานในตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นพิซซ่ากะหล่ำปีที่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทำง่ายๆว่างๆลองทำนะคะ